สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ของทางฝั่งอเมริกานะคะ วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ เมื่อคืนนะคะ House Representative นะคะ ก็ได้ผ่านนะคะ 1.9 trillion นะคะ COVID Relief Bill นะคะ ของทางฝั่งอเมริกาแล้วนะคะ ก็ผ่านประมาณตี 2กว่าๆนะคะ วันก็นั่งดูการไลฟ์นะคะในการโหวตนะคะ แล้วก็ดีเบตของ House Representative เมื่อคืนนะคะ สรุปแล้วก็ผ่านแล้วนะคะ ก็เหลือแต่เข้า วุฒิสภานะคะ อาจจะเป็นเร็วๆนี้นะคะ ก็บิลตัวนี้นะคะก็จะมี เงิน 1,400 เหรียญอย่างที่วันบอกนะคะ แล้วก็มี เงิน unemployment เนาะ แล้วก็มี เงินสำหรับลูกนะคะ แต่ว่าค่าแรงนะคะมันได้ตกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าทุกคนดูข่าวนะคะก็คือค่าแรงนะคะ เขาจะไม่ให้มีการโหวตในบิลตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบิลตัวนี้ก็ รอเหลือแต่เข้าสู่ Senate เท่านั้นนะคะ แล้ว Senate เสร็จนะคะ ก็ ถ้ามันผ่านภายในก่อนวันที่ 14 นะคะ ถ้าโจไบเดนเขาเซ็นในวันที่ 14 เราอาจจะเห็นเช็คนะคะ ในเดือนหน้าประมาณอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้มันก็มาคลิปสั้นๆนะคะ ก่อนที่วันจะไปทำงาน สรุปแล้วเขาก็ผ่านเมื่อคืนนี้นะคะ วันก็นั่งดูอย่างที่วันบอกนะคะ ตอนนี้นะคะประมาณตี 5:40นะคะ เพราะว่าวันกำลังจะออกไปทำงานนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ก็ขอให้ทุกคนนะคะ Happy Weekend นะคะ ก็เป็นข่าวดีแล้วก็เป็น next step ของทางฝั่งอเมริกานะคะ ที่ผ่านบิล 1.9 trillion ดอลลาร์นะคะสำหรับบิลตัวนี้นะคะ เขาก็แบบ fight กันมาค่อนข้างนานนะคะ ก่อนที่ โจไบเดนเขาจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนาะโอเคค่ะทุกคนวันนี้มันก็มาแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนที่สนใจติดตามข่าวการโหวตนะคะ บิล 1.9 trillion COVID Relief Plan ตัวนี้นะคะว่ามันผ่านไหมคือผ่านเมื่อคืนนะคะ รายละเอียดนี่ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันวันหลังเนาะวันนี้วันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในวัน หยุด weekend นี้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกับทุกคนเดี๋ยวไว้ไปทำงานก่อนค่ะวันนี้ เดี๋ยวเลิกงานมาเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ